พี่ปูฝากจุ๊บ ปากสวย
อยากมีปากสวยใสแต่ปากเดิมคล้ำเกินไปคุณผู้ชมคะ
ปากคล้ำค่ะพี่ออน
ปากบนคล้ำจะเน้นปากบนแน่นๆเลย
การสักปากด้วยสีส้มคือทางออกเดียวของงานแก้ปากคล้ำวันนี้มีตัวช่วยในการขึงผิวเป็นหนึ่งเครื่องทุ่นแรงที่จะทำให้ออนขึงปากตึงขึ้นแล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นปากคล้ำมา 25 ปีขยี้ไปนิดเดียวสีปากเปลี่ยนเลยแต่บวมชึงการบวมหลังสักปากขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะ กรณีนี้อยากให้ดูสีปากที่เปลี่ยนไปมากกว่าแก้ปัญหาปากคล้ำได้ ปากจะสวยหน้าจุบสุดๆ
เมื่อสีปากเราเป็นสีตรงกลางแล้ว ทาลิปสติกสีไหนก็จะได้สีนั้นเลย
ส่วนใครที่ปากชอบลอกชอบแตก การสักปากก็ถือเป็นการผลัดเซลล์ผิวและ peeling ทำให้ปากเรียบเนียนขึ้น ส่วนเรื่องอาการบวมหลังสักแล้วแต่ร่างกายคนส่วนมากบวมไม่เกิน 1 วันนะจ๊ะ บางคนก็ 3 ชั่วโมงหายบวมเลยนี้ไม่ค่อยเจ็บแต่บวม แล้วคำถามที่ว่าคลึงปากทำไมก่อน คลึงปากช่วยคลายตัว ลดอาการตึงและลดบวมค่ะ อยากสักปากจากร้านที่จริงใจพิกัดซอยนางนิวาส 3 ลาดพร้าว 71 ไก่พร้อมปากสวยสักไปเลยให้มันจบๆ